เมื่อวานเกิดขึ้นยังไงแล้วก็ครั้งนี้เป็นยังไงบ้าง
จังหวะ จังหวะจะไปแย่งบอลมันก็แบบเหมือนผิดจังหวะไปพอดีอะไรเงี้ยก็เลยแบบมันมันเหมือนกับวิ่งวิ่งแล้วมันยังแบบขัดขัดอยู่อะไรเงี้ยก็เลยแบบขอออกดีกว่าอะไรเงี้ยเพราะว่ามันเดี๋ยวมันจะเป็นผลเสียกับทีมเพราะว่าตัวผมเองก็รู้รู้ดีว่ามันไม่ไหวฝืนไม่ไหวเพราะวิ่งมันยังเต็มลงเต็มเท้าไม่ได้
เกมวันที่สิบเอ็ดนี้คิดว่าเป็นไงบ้างครับ
ก็เราก็ต้องแบบกลับไปทำการบ้านครับแล้วก็เตรียมตัวกันใหม่เพราะว่าเราก็ได้ดูอิรักมาว่าเขาก็เปลี่ยนชุดเหมือนกันอะไรเงี้ยพวกกองหน้ากองกลางอะไรเงี้ยก็ต้องดูว่าพี่โก้เขาจะวางแผนยังไง
ส่วนตัวเราไหวไหมครับกับวันที่สิบเอ็ดกับอาการบาดเจ็บตรงนี้
ก็ตอนนี้เดี๋ยวต้องลองลงสนามก่อนแล้วก็เตะบอลก่อนถึงจะรู้ว่าแบบกี่เปอร์เซ็นต์อะไรเพราะว่าตอนนี้เดินก็ยังมีขัดๆบ้างเสียวๆหน่อยลงน้ำหนักแบบพลิกซ้ายพลิกขวาเนี่ยมันก็ยังเจ็บอยู่